สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้แม่อิดสิพามาผ่าบักมี่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าสีชมพูว่าซั่น มาเบิ่งมาผ่า สิเป็นสีชมพูคือเพิ่นว่าบ่อืม หน่วยบักใหญ่พี่น้องเพิ่นเอามาให้แต่สองสามมื้อแล้วล่ะ ผู้เฒ่าเก่าว่า ถ้าอยากให้บักมี่สุกไวก็เอาไม้มาตอกก้นเสียบก้นไว้เพิ่นว่ามันจะสุกไวมื้อนี้แม่อิดก็จะเลยมา สุกแล้วพี่น้องหอมแล้วแม่อิดก็เลยจะมาปาดมื้อนี้ หลังจากที่พาเด็กน้อยไปเที่ยวสวนน้ำมา เห็นบักมี่หอมแล้วก็เลยจะมาปาด ผ่าลงไปก็ติดในแล้วพี่น้อง อุปกรณ์ก็มีถุงมือมีมีด มีถุงยาง ถุงยางเอามาไว้หยังไว้แต่เช็ดยางพี่น้องมันจะบ่ติดมือแล้วก็จะบ่ติดมีดพี่น้อง เคล็ดลับ เคล็ดลับผ่าบักมี่มามาฝาก มีเคล็ดลับผ่าขนุนมาฝาก ใส่ถุงยางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถุงยางซับแบบนี้ ยางเราจะออกเบิด มาซับซับอุปกรณ์ที่เราสิใส่ผ่านั่นล่ะ อืม ยางจะบ่ติดมือพี่น้องยางจะบ่ติดมือเราสิติดมาอยู่นำถุงยางเบิดยางที่ออกมา จะติดมาอยู่ถุงยางเบิด ผ่าออกแล้วจะมาเช็ดออก เออ สีชมพูคือเพิ่นว่าอีหลีตัวล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เนื้อเปลือกก็บางๆซะล่ะมีแต่เนื้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านแม่อิดนี่ล่ะเพิ่นเอามาขายให้ อืม ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่ง เว้าเรื่องเจ้าของปลูกบ่ได้กินดอกพี่น้อง ปลูกบ่ได้กินดอก เว้าแล้วบ้านแม่อิดก็บ่มีต้นบักมี่ต้นละเนาะมีอยู่ต้นหนึ่งเลาล่ะบ่เป็นหมาก มีแต่เป็นหมากน้อยแล้วก็แล้ว บ่ได้กิน แต่ก่อนน่ะได้กินอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้ว เป็นด้วงไหมพี่น้องด้วงจ๋อแหมบ้านพี่น้องเป็นบ่ ปลูกหยังไว้ก็เป็นด้วง เป็นด้วงจ๋อต้นจ๋อรากเบิด ต้นบักมี่นี่ก็คือกัน ต้นบักม่วงก็คือกัน ตุยไปหลายๆต้นแล้ว บัดใดก็เอามาปลูกใหม่ บัดใดก็เอามาปลูกใหม่ นี่เลย สีชมพูพี่น้องสุกดี เออเป็นตาหวานดีคักพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ อืม น่ากินมาก แต่แซ่บอยู่พี่น้อง เด้อซิมเบิ่งซะก่อน อืมหวานตะล่ะ เนื้อกะ เนื้อกะแน่นๆหวานๆบ่เป็นเละๆพี่น้องโอ๊ยแซ่บแซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อืม นี่เลยเนื้อสวยมากพู้นน่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งพู้นน่ะ เนื้อเรางามงามเรื่องเปลือกก็บางๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์